สวัสดีครับ ผมอาจารย์ซุปครับ ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญ ให้คำปรึกษาในการเลือกอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ Built-in High End ครับ และคลิปนี้ครับจะมา อธิบายเกี่ยวกับเซ็นเซอร์ครับ และวันนี้เซ็นเซอร์ที่มีลูกค้าสอบถามปรึกษาเข้ามาเยอะมากๆครับ ก็คือเซ็นเซอร์สำหรับบานเลื่อนนะครับ ผมเคยมีอธิบายไป 1 คลิปแล้วนะครับใน EP 177 เกี่ยวกับเซ็นเซอร์สำหรับบานเลื่อน แต่คลิปนั้นอธิบายแค่เฉพาะเซ็นเซอร์ที่มีสายนะครับ ผมยังไม่ได้เสริมในเรื่องของเซ็นเซอร์ไร้สายเข้าไป แต่คลิปนี้นะครับ ผมจะอธิบายอีกครั้งหนึ่งเกี่ยวกับการออกแบบและการเลือกซื้อ เซ็นเซอร์สำหรับบานเลื่อนนะครับ เราไปฟังกัน ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เราสามารถเลือกเซ็นเซอร์สำหรับบานเลื่อนได้อยู่ 2 ถึง 3 รูปแบบนะครับ โอเค เรามาดูว่าการเลือกเซ็นเซอร์ของบานเลื่อน สิ่งที่เราควรจะต้องดูอะไรก่อนนะครับ ผมเอารูปทางด้านขวานะครับเป็นตัวอย่าง จะเห็นว่าตู้บานเลื่อนใบนี้ครับ มันเป็นลักษณะที่เรียกว่ามีไฟด้านซ้าย1ดับ ด้านขวา1ดับ แต่ตู้บานเลื่อนของเราโดยปกติจะไม่มีแผ่นกลางถูกต้องไหมครับ นั่นหมายถึงว่าด้านหลังจะมี LED strip light พร้อมรางไฟแค่ดับเดียวนะครับ ช้าๆนะครับ ถ้าเราไปเจอลักษณะของมีไม้แผ่นกลางและแบ่งดับนะครับ คุณสามารถเลือกใช้เซ็นเซอร์ หัวเดียวนะครับ ซึ่งเซ็นเซอร์หัวเดียวตัวนี้มันสามารถใช้ กับหน้าบานสวิง ข้างเดียวก็ได้ หรือสามารถใช้กับบานเลื่อนข้างเดียว หรือบานเลื่อนที่มีดับเดียวก็ได้นะครับ คุณก็แยกเป็นข้างละหัว แค่นั้นเองนะครับ แต่ถ้าคุณไปเจอตู้เสื้อผ้าครับที่ด้านหลัง หน้าบานเปิดคู่แต่มีไฟดับเดียว หรือ LED strip light ยาวแบบนี้นะครับ คุณก็สามารถเลือกซื้อใช้เซ็นเซอร์หัวคู่แบบนี้ครับ ดึงหัวด้านหนึ่งนะครับมาติดด้านซ้าย ดึงหัวอีกข้างหนึ่งไปติดด้านขวานะครับ โดยสายไฟในแต่ละเส้นเนี่ยเขายาวประมาณ1.10 เมตร นั่นหมายถึงหน้าบานของคุณก็ไม่ควรเกิน 1 เมตรนั่นเองนะครับ เพื่อที่สามารถเอาหัวมาติดตั้งทั้งด้านซ้ายและด้านขวา ไม่ว่าคุณจะติดลอย หรือฝังเข้าไปที่แผ่นไม้ด้านบน ก็ตามนะครับ และเราจะได้เก็บกล่องสมองของมันนะครับ ไว้นอกตู้ได้ด้วยนะครับ ต่อมาครับ ถ้าเราเป็น แบบไร้สายล่ะนะครับ แบบไร้สายสิ่งที่เราจะสามารถออกแบบได้ครับ มีอยู่ 2 วิธีเหมือนกันนะครับ วิธีแรกถ้าเป็นลักษณะ บาน ซ้ายบานขวาแยกดับกัน คุณสามารถซื้อเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับ ที่เป็น 3 ฟังก์ชัน ติดไว้บานซ้าย 1 บาน บานขวา 1 บานก็ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นลักษณะดับเดียว คุณไม่สามารถซื้อตัวนี้มาติดด้านซ้าย 1 ขวา 1 ได้ แต่คุณสามารถเลือกซื้อตัว Body Temperature Sensor ตัวนี้ครับ ติดไว้ภายในตู้ด้านซ้าย 1 ตัว ด้านขวา 1 ตัว สามารถทำได้ ถ้าเป็นในลักษณะดับเดียวนะครับ หรือถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้ 2 ตัวครับ เราสามารถที่จะนำตัว Body Temperature Sensor ตัวนี้ติดไว้ด้านนอกตู้ก็ได้ครับ เมื่อเราเดินผ่านมาหน้าตู้ และเซ็นเซอร์เขาจับสัญญาณเรา ไฟในตู้ก็จะติดอัตโนมัตินะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเปิดหน้าบานแล้วไฟติด เหมือนกับตัวนี้หรือตัว Body Temperature ที่เอาไว้ในตู้อีกต่อไปนะครับ และนี่คือการออกแบบการใช้เซ็นเซอร์ในตู้บานเลื่อน ทั้งหมดครบ 2-3 วิธีเลยนะครับ แต่ถ้ายังสงสัยไม่เข้าใจสามารถติดต่อหาผมได้ทุกช่องทางออนไลน์นะครับ หรือ search ในโซเชียลว่าอาจารย์ซุป LED แค่นั้นเองนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe มีเพื่อนฝูงที่ต้องการความรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟ LED ในเฟอร์นิเจอร์ High End รบกวนช่วยแนะนำด้วยขอบคุณครับ